สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้เช่นเคยเลยนะครับผมก็จะมารีวิวนักเตะตัวใหม่ของทีมผมนะครับตัวนี้เป็นของกิตบัลลงดอทีม B นะครับในตำแหน่ง CM ตัวนั้นก็คือปาฟิกเวีอล่านะครับเวีอล่าร่างนี้มาใน o อ r 104นะครับสูง192นะครับน้ำหนัก83ดามเท้าที่ถนัดก็จะเป็นเท้าไซ้าย4เท้าขวา5นะครับของผมเมส้ม o อ r ก็จะเป็น109นะครับเพน30เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของสกิลที่ผมอัพนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการตั้งรับอัพ3นะครับแล้วก็ส่งบอล1น1ะครับสกิลสุดท้ายก็จะเป็นกองกลางตัวตัดเกมอีก1น,นะครับหลังจากที่อัพแล้วนะครับสแตตโดยรวมของเวียล่าล่างนี้นะครับฟิ้าอยู่ที่130นะครับการส่งบอลอยู่ที่132 การเลี้ยงบอลอยู่ที่138และการตั้งรับก็อยู่ที่138เช่นกันนะครับในส่วนของคุณสมบัติพลังแฝงของเวล่านะครับก็จะมีเน้นแท็กเกิลนะครับลูกบองสมพลังเวิร์กเลดของร่างนี้ก็จะเป็นสูงกับสูงนะครับในโหมดแมเนเจอร์จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชม,มพร้อมกันเลยนะครับก่อนไปดูโหมดแมเนเจอร์ผมฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเรามาเริ่มโหมดแมเนเจอร์เกมแรกเลยนะครับเวล่าใ, <น S 2> <ม>ในเกมจะเป็นยังไง<ด>เดี๋ยวเราไปรับชมมาพร้อมกันเลยนะครับ And Bayern, the recipients of the free kick here. Now the ball goes out of play for what'll be a goal kick. Carlos Alberto. Pirlo. Snyder. Now Clive. The right card. Now with push ทีมผมก็ได้ประตูขึ้นนําแล้วนะครับกอร์ตอนนี้อยู่ที่1ประตูต่อศูนย์นะครับผมได้ประตูขึ้นนําจากปาแปงนะครับปาแปลงในโหมดเมนเจอร์เป็น ST <This S 1> ที่โหดมากๆ <skill. S 1> เลยนะครับ it

2 0 here, and the ball is moving again. Pelo, Teo Hernandez now. It's with Petit, and here's Cunha, Vienna, and the keeper making sure that there were no scraps to feed on for the attackers. Pushkash. now with Papa, Frank Rijkaard now, Roberto Baggio. And the whistle is sounded for half time in this game. Well, without putting too fine a point on it, Real really struggled in the first half. Will we see a response from them in the second? Patrick Vieira. Real find themselves in a position of menace. Get back into อีกฝั่งหนึ่งเขาก็ตามตีไข่แตกมาแล้วนะครับสกอร์ตอนนี้อยู่ที่2ประตูต่อนหนึ่งนะครับเขาได้ประตูจากอเบรโตนะครับลูกนี้ก็เติมเข้ามายิงจากนิมเส้นเลยนะครับคันเซลโ ทีมผมก็ได้ประตูที่สามแล้วนะครับผมได้ประตูจากวีเอล่านะครับลูกนี้ปิโลแอซิดนะครับปิโลก็ในหมดเมนเจเอร์โหดนะครับทั้งยิงทั้งจ่ายโหดมากๆส่วนวีเอล่าก็ครบเครื่องครับทำเกมรับและเกมลุกนะครับ No shortage of goals on this match. 3-1. Carlos Alberto. 20 minutes remaining. Pielo. Spectacular save. Top class goalkeeping. No mopping up defensively. Pielo. Now with Cruyff. Danger still on. On a time for composure on the ball Viera i Very alert defending to cut off the supply And coolly d o n e in the end And there it is the referee's whistle It goes into the books as a win for Bayern What did you think of that performance? Well Derek จบเกมนะครับพี่ผมก็ชนะฝ่อนรงค่าไป3ประตูต่อ1นะครับ Viera เกมนี้คะแนนเฉลี่ยอยู่ที่7.9นะครับโอกาสยิง1ครั้งเป็น1ประตูนะครับโอกาสจ่ายบอล5ครั้งส3เร็จ4ครั้งครับผม เรามาลุยกันต่อในโหมดแมนเจอร์เกมนี้2เลยนะครับเวี่าเกมนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมมาพร้อมกันเลยครับ a อมส In a position from which they could potentially do a bit of damage here. Papin, and that's going to result in a goal kick. Vieira. Super tackle from Roberto Carlos. Pula. Now Roberto Carlos. And the ball with Gerard. To think about it, with bodies around it. Frank card Now with Papa. Bushkash. Reichardt. Baggio now. Vieira. Baggio. card And under pressure, that was a fine claim. And with that, the first half draws to a close. Underway then in the second half, and the two teams matching each other just about stride for stride. Baggio now relying very much on their passing game in a bid to take the lead. here now with Rijkaard, Baggio onto Turan. Oh, could be. ทีมผมก็ได้ประตูขึ้นนําจนได้นะครับลูกนี้ต่อบอลก็สวยมากและวีเอล่าแอซินให้ปาแปลงเป็นคนยิงนะครับ well, o n then Miko Williams and the ball with g e r a r d patience o u g build up can they carve out a chance can he get the level spot on w i Billian Roberto Rijkaard, Baggio, well, this plenty Well could really Turam, Frank support cause. here. of help the cause. S <S ทีมผมก็ได้ประตูที่2แล้วนะครับลูกนี้เวล่าหมู่เช็ดให้ปิโลยิงนอกกรอบเขตโทษเข้าไปสวยงามครับผม keeps his and finds the back the net. a เคล l l n o ม Now with อีกฝั่งหนึ่งเขาไม่ยอมนะคะเขาไล่ตามตีใครแตกนะครับสกตอนนี้อยู่ที่2ประตูต่อนหนึ่งนะคเขาได้ประตูจากโคลเลอร์นะครับ Now as เก็อ cool Now with l u c i f r a ร a r d On to Turam จบเกมนะครับที่ผมก็ชนะั่งตนงข้ค่าไป2ประตูต้นหนึ่งนะครับนัดน,นี้เวีลาเป็นแมนออฟเดอะแมตนะครับคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่8.3นะครับโอกาสใจบ,บอล6ครั้งสำเร็จ6ครั้งเป็น2แอซซิสต์ครับผม สำหรับผมนะครับเวลาในตำแหน่ง CM OVR 1 0 4ของกิบบัลลงรอนะครับในโหมดผู้จัดการทีมหรือ manager mode ผมให้เขากล้าเต็มติดคะแนนนะครับข้อดีของเขาเลยนะครับเขาตัวใหญ่สูงมีความแข็งแกร่งภายในตัวนะครับในเรื่องของเกมรับ จังหวะเข้าแท็กเกิลของเขาอ่ะครับดีมากๆมีลูกตื้อลูกดื้อเวลาตามแย่งในบอลจากอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับในเรื่องของการจ่ายบอลน,นะครับเขาจ่ายบอลดีมีแอสซซสให้เพื่อนด้วยบ่อยๆนะครับและอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เป็นจุดเด่นของเขาเลยก็คือในเรื่องของการยิงประตูจากที่ไกลนะครับเขาเป็นนักเตะอีกหนึ่งตัวนะครับที่เวลาเขายิงไกลครับทีมของเราอ่ะมีโอกาสได้ลุ้นประตูจากเขาพอสมควรเลยนะครับ ในส่วนของข้อเสียนะครับด้วยความที่เวิร์กเรทของเขาอมาเป็นสูงกับสูงนะครับมันก็เลยทําให้บางจังหวะครับที่เขาเติมขึ้นไปทาเกมลุกและเวลาถูกแย่งบอลถูกอีกฟังหนึ่งตัดบอลแล้วส่วนกลับครับมันจะทําให้ตัวของเขาครับกับตำแหน่งไม่ทนันหลุดตำแหน่งไปด้วยนะครับได้อีกหนึ่งอย่างนะครับเข้ามาในโออานอนะครับไม่ได้มาโออาร์อที่สูงสุดของเกมของเราณตอนนี้นะครับผมคิดว่าถ้ามาในโออาร์อเวลาล่างนี้จะโหดมากๆเลยนะครับ โดยรวมแล้วนะครับสำหรับผมเวียล่าในตำแหน่งซีเอ็มโอเวร์หนในโหมดผู้จัดการทีมน,นะครับเป็นซีเอ็มอีหนึ่งตัวนะครับที่น่านเล่นมากๆนะครับเขาไม่ฟ้อครบเครื่องนะครับทั้งเกมรัดและเกมลุก ในเรื่องของเกมลับนะครับเขาก็ไว้ใจได้เขาตัวใหญ่ตามแย่งบอลตามแท็กเคลื่อนได้บอลได้ดีนะครับลูกหมงก็ไม่เสียเปรียบอีกฝั่งหนึ่งแน่นอนในส่วนของเกมลุกนะครับเข้าใจบ,บอดดีมีแอซิดแล้วก็สามารถจบสกอร์ได้เองด้วยนะครับหากเพื่อนๆท่านไหนชอบ CM s t สไตล์วีเก็สามารถซื้อมาเล่นกันได้นะครับในโหมดผู้จัดการทีมเป็น CM อีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าเล่นมากๆนะครับในโหมดแมนเตอร์ เป็นยังไงกันบ <The> enfin ้างครับสำหรับการรีวิววีเอล่าในตำแหน่ง CM OVR 104ในโหมดผู้จัดการทีมหรือเมนเจอร์โหมดเพื่อนๆท่านไหนใช้นกเตตตัวนี้อยู่ชอบหรือไม่ชอบนกเตตตัวนี้ไงก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆท่านไหนคิดเห็นยังไงกับนักเตตตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์แชร์แบ่งปันกันได้เช่นเคยเลยนะครับก่อนจากกันไปผมฝากเพื่อนเพื่อนทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร e เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำช่อง้วยนะครับขอบคุณครับ